รีวิวนะครับบรรยากาศฉายหนัง อยู่ที่บ้านนะครับ กับจอหลังดำนะครับกับแสงไฟ นะครับ สว่างมากนะครับ หลังจอก็ไฟสว่างครับ เนี่ยถ้าเป็นหลังขาวนี่ภาพจางแล้วนะครับแต่นี่นะครับเป็นหลังดำนะครับ แสงไฟจากหลังจอแล้วก็ไฟสีนะครับไม่สามารถทะลุไปหน้าจอได้นะครับ ให้ชมเลยนะครับ ฉายหนังดูกันในบ้านอย่างนี้นะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับเราไม่ได้ไปรับงานฉายหนังกลางแปลงที่ไหนนะครับเราใช้ดูเพื่อความบันเทิงในบ้านเท่านั้นนะครับ พี่ๆทำกันอย่างนี้ได้นะครับแต่อย่าไปรับ งานกันนะครับผิดกฎหมายนะครับ อย่างน้อยๆนะครับเราก็ไปซื้อลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องนะครับแนะนำเลยครับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องก็ของ Love Cinema นะครับจากทางพี่อเนกมงคลฟิล์มนะครับ ซื้อกันได้เลยนะครับ หรือว่าไม่รู้จักเบอร์ให้ผมติดต่อให้นะครับยินดีนะครับเป็นสื่อกลางให้ สีสันนะครับ วันนี้เราเอาเครื่องฉายตัวใหม่จากทาง Epson Thailand มานะครับรีวิวนะครับฉายจริงบนจอจริงบนจอหนังกลางแปลงจริงๆนะครับกับจอ สิบสอง เมตรกับแสงไฟหน้าบ้านนะครับเข้าจออย่างนี้เลยนะครับทุกอย่างเลยนะครับให้ชมนะครับ เนี่ยพื้นที่ของบ้านนะสว่างมากนะครับ ฉายหนังแล้วสีสันแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ถูกใจเจ้าภาพอย่างแน่นอนนะครับ ไฟนะอยู่ข้างจอเลยนะครับ เราให้ชมเลยนะ วันนั้นเราก็ไปฉายจอ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับช่างเล็กภาพยนตร์จังหวัดราชบุรีนะวันนั้นก็เจอสปอตไลท์หลังจอ นะ ในการแสงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เราให้ชมเลยนะครับว่าหลังจอของเรา แสงไฟสว่างมากนะครับ นานๆนะครับมาฉายหนังที่บ้านปีละครั้งนะครับ ปีละครั้งสองครั้งประมาณนี้ครับ ไฟในหมู่บ้านนะครับ เงียบสงบนะครับ ถนนเนี่ยสว่างมากเลยนะครับพัฒนา ไปมากครับไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนยังไม่มีไฟในถนนครับแต่ตอนนี้ก็ไฟถนนสว่างทุกหมู่บ้านทุกซอยแล้วนะครับ จอหลังดำนะครับจากทางร้านของเรา นะครับ ไฟสีบนเสาธงนะครับเข้าหลังจอเต็มๆเลยนะครับแต่ไม่มีผลนะครับไม่มีผลกับหน้าจอนะครับ นะแล้วก็ ไฟข้างรั้วอย่างนี้นะครับ นะครับหลังบ้านนะครับข้างรั้วข้างบ้านนะครับมาติดไฟโซลาร์เซลล์นะครับให้พ่อกับแม่นะครับ นะเพื่อเวลากลางคืนเดินนะครับมาดูอะไรที่มันผิดปกติจะได้มีไฟสองทางนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับเปิดปิดเป็นเวลานะครับ ก็ไม่มีผลกับจอหนังของเรานะครับ หน้าบ้านของเราก็สว่างมากเปิดไฟทุกดวงนะครับในการฉายหนังไปเลย ไฟนี้ก็อยู่ข้างจอของเรา นะครับไม่มีปัญหาแน่นอน หลังดำนะครับ นี่คือจอหลังดำเลยนะดูหลังจอนะครับไฟสีนะครับ สะท้อนเข้าหลังจอเต็มๆเลยนะ ไม่มีผลนะครับ เราพาไปชมนะครับ เพิ่งมาทำรั้วที่บ้านให้พ่อเสร็จนะครับไป เมื่อสองเดือนนะครับ เดือนกว่าๆจะสองเดือนแล้วนะครับแล้วก็มาติดไฟโซลาร์เซลล์ ดูนะครับ เครื่องฉายของเรานะครับกับแสงไฟมันไม่มีผลอะไรกันเลยนะครับ นะ แสงไฟสว่างสว่างแบบนี้นะครับไม่มีผลอะไรกับหน้าจอของเรานะ ได้ feel บรรยากาศมากๆเลยนะ บรรยากาศหนังกลางแปลงฉายดูในบ้านนะครับ นี่เลยนะครับ นะบ้านไม่ต้องหลังใหญ่มากครับอยู่หลังกันแค่นี้นะครับแล้วก็มีความสุขกันก็พอครับ ไม่มีหนี้นะครับ แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วครับ ไม่ต้องหลังใหญ่โตมโหฬารนะครับ อยู่กันอย่างนี้นะครับ ฉายหนังจอใหญ่ๆดูเล่นกันที่หน้าบ้านอย่างนี้นะครับ ได้บรรยากาศมากๆเลยนะครับ อยากถูกหวยซื้อเอาเลยครับ มาดูความคมชัดใสๆนะครับ ดูหน้าจอนี้สว่างมากเลยนะครับกับแสงนะครับตัวนี้เป็น Epson อี บี นะครับ พี ยู สองสองหนึ่งหก บี นะครับความสว่าง หนึ่งหมื่นหกพัน ลูเมนนะครับเป็น สี่ เค เอช ดี อาร์ นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ไฟล์หนังที่เป็น เอช ดี อาร์ ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้เราฉายหนังเก่าให้คนที่บ้านดูนะครับย้อนยุคนะครับ ดูเลยนะครับ ที่บ้านของเราเปิดไฟทุกหลอดนะครับ แล้วก็มาดูหลังจอนะครับ หลังจอเราสว่างมากนะครับ ชมบรรยากาศนะครับหนังกลางแปลงที่บ้านนะครับ ไม่ได้มีงานอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าเรามาเปิดตัวเครื่องฉายรุ่นใหม่นะครับจากทางร้านนะครับ นะฮะ นำมารีวิวจริงฉายจริงนะครับ นะครับ ให้ชมกันจริงๆนะครับว่าประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะครับเวลามาเจอแสงไฟหลังจอแบบนี้แล้วก็ไฟหลังจอแบบนี้นะครับ เครื่องฉายของเราสามารถสู้แสงได้ดีไหมดูนะครับ สว่างมากนะครับ คือเนื้อจอหลังดำของเรานะครับจะรับแสงได้ดีนะครับแสงไม่สามารถทะลุมาหลังจอนะครับการรับแสงเลยทำได้ดีแล้วก็แสงเลยสะท้อนไปที่หน้าจออย่างมากนะครับสว่างมากนะครับ และที่สำคัญไม่ปวดตาด้วยนะครับเพราะว่าเป็นจอด้านนะครับจอหนังกลางแปลงต้องเป็นจอด้านจะไม่มีเงาสะท้อนจากลำแสงของโปรเจคเตอร์ไปสู่ที่หน้าจอเลยสังเกตดูได้เลยครับนะครับไม่มีเงาเป็นดวงนะครับแต่หน้าจอเราสว่างมากนะครับ ไม่มีเงานะครับจากลำแสงของโปรเจคเตอร์เลยนะครับ นะฮะ ไม่มีเลย นี่คือจอหนังที่ดีนะครับ จะต้องรับแสงได้ดีแบบนี้ ขนาดหนังเก่านะครับ หนังเก่ามากๆนะ
แม่อ้อย ช่วยช่วยแม่เร็ว
คนแก่อาจเป็นมาลาเรีย ผมจะไปตามหมอ เออ ต้องเดินไป
また何回か注射に行きます。あれは小堀隊からのお見舞いの品です。
ดูหลังจอนะครับ สว่างมากเลย
อ้าว จะไปแล้ว เขาจะคิดอัดสักเท่าไหร่น่ะ
失礼します。
治療費はどのくらいですか？
これは自分の義務です。
ไปชมตัวเครื่องของโปรเจคเตอร์กันนะครับ
ฮ่า เกรงใจจังเลย เออ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน หนูอ่ะ เชิญหมอกับพ่อ ลิลิอะไรนั่นน่ะ เลี้ยงข้าวเย็นตอบแทนทีนะ
ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ